สวัสดีค่ะวันนี้มาเที่ยวอนุสาวรีย์ชัยนะคะในระหว่างรอรถเมย์นะคะแล้วก็ตอนนี้ยืนรอรถเมย์อยู่ยืนรอรถเมย์สาย509อยู่นะคะจะไปเดมอบางแคนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเดอะมอลลบางแคกันนะคะตอนนี้อยู่ที่อ,อนุสาวารีย์ชัยนะคะรถก็ห่างๆแล้วก็ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะคะในระหว่างรอในระหว่างรอรถเมย์ก็นิดนึงนะคะทุกคน เราสักหน่อยหนึ่งนะคะชีวิตคือการเดินทางนะคะช่วงนี้ในระหว่างที่รอช่างตัดงานเราก็มามาหาประสบการณ์มาเที่ยวอีกนิดนึงนะคะทุกคนเดี๋ยวรอรถเมย์กันนะคะ50 509นะคะทุกคน เดี๋ยวจะไปที่เดอะมอลล์บางแคนะคะอนุสาวารีย์นะคะตรงนี้มองหารถอยู่ยืนรอรถประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะรถยังไม่มาเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวจะรอรถไปด้วยกันนะคะ ได้ไปง่ายไหมน้อวันนี้รอค่ะรอรถค่ะไม่มีไม้ไม่มีไม้ถือนะคะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะคสวัสดีค่ะวันนี้เรามาเที่ยวกันนะคะทุกคน ีมาเดอะมอลลบางแคค่ะมารอคนสวยคนสวยยังไม่มารับหาที่ลงยังไม่เจอไม่รู้จะลงตรงไหนตรงนี้ก็จะเป็นเวทีนะคะ เราเดินเข้าไปข้างในกันนะคะทุกคนมีความสุขมากเลยกับการที่ได้ออกมาเที่ยวข้างนอกนะคะ Start the day. Yeah. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes, I, I, I wait for just an hour more. All I want is so sleeping on a Sunday The morning can put the day on hold And if we want a sunbreak we know we can pull it from the window pain. Can save our energy for harder days Stay a minute or just wait until Nobody's calling me, so what's the rush? Who's waiting? Who's waiting? Ask for much? All once, sleeping on a sun. I'm going